ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน chariot บางแสนครับ เนี่ยจริงๆแล้วร้านเนี้ยเคยมาแล้วก็ นั่นแหละ มี ปิกาจูด้วยนะครับ เคยมาแหละอาหารอร่อย ดีเลยแหละนะครับก็ คือมันริมทะเลครับลมเย็นสบาย ก็ เดี๋ยว จริงๆเราจองไว้แล้วแต่จริงๆไม่ต้องจองก็ได้นะ คนน้อยอยู่แล้วนะ หาที่ เย็นๆเนาะ ลมเย็นสบายมากๆเลย ที่เนี่ย มาได้ครับ chariot บางแสน นั่งไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ ตรงลมเย็นๆน่ะขอลมอ่ะ ไป คือเขาเด่นตรงที่ว่าแบบถ้ากินตอนเย็นอย่างเงี้ยคือร้านนี้คนเยอะนะครับรีวิวก็ดีด้วย เนี่ยมันจะมีน้ำ ในริมทะเลพอดีอ่ะ แล้วตอน แบบว่าแบบตอนเย็นๆอย่างเงี้ย เหมือนเขามีโต๊ะตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหม โต๊ะตรงนี้ด้วยเจ๋งนะ เฮ้ยบางแสนน้ำใสว่ะ คือไม้ชมว่าเฮ้ย บางแสนแม่งน้ำใสจริงๆนะเว้ย คือ ไม่ดูด้วยตา คือ เห็นพวกข่าวตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยบางแสนน้ำใสนะเฮ้ย ใสจริงๆเว้ยดูดิ โห แต่ ลงไม่ได้นะ ลงไม่ได้ ถ้าลงเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ว่ะไม่มีทางลงนะครับ เนี่ยมันคือทะเลบางแสนเว้ย โอเคป่ะโอเคป่ะ เนี่ย เฮ้ยสวยอ่ะ เนี่ยถ่ายรูปไหม วันนี้ นะครับ I am a runner นะครับผมไม่ได้มาวิ่ง วันนี้มา ทานอาหารที่ชลบุรีครับบางแสนร้าน chariot ครับ คือเขาก็เป็นร้านชื่อดังแหละแล้วก็รีวิวอาหารอร่อยคือเคยมากินแล้วนะครับโอ้ย แต่ชอบอ่ะชอบมุมนี้จังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายเป็นรูปหน้าปก YouTube เลยแล้วกันอันนี้ คือจะว่าไปก็อยากลงไปจังเลยอ่ะแต่ว่าลงไม่ได้คือลงอ่ะลงได้แต่ขึ้นอ่ะขึ้นไม่ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีโขดหินที่ร้าน chariot นะครับก็จะมีเนี่ยครับประมาณโต๊ะอย่างเงี้ย เนาะ เป็นร้านที่ ค่อนข้างที่จะ มาประจำอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิป เจ๋งร้านนี้อาหารอร่อย ตามความคิดของผมนะตามลิ้นของผมเองนะ อยากลงไปสัมผัสน้ำทะเลจังเลย ลงไม่ได้อะ <laughs> เนี่ยแบบเฮ้ยตรงนี้ลงได้ป่าวะ นี่เฮ้ยลงได้เว้ยนี่ โอ้ย นี่ครับตรงนี้เป็นหินนะ บางแสนน้ำใสจริงๆนี่โอ้โห ดูดิดูดิ ดูดิ เนี่ยโอ้โห บางทีเราได้มาอยู่อะไรตรงเนี้ยมันก็ ผ่อนคลายนะครับได้ผ่อนคลายไปเยอะเลยแหละ โอ้ย คือทำไมถึงตื่นเต้นรู้ป่ะ เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่41 ปี เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นบางแสนน้ำใส จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดปดมดเท็จสาบานจริงบางแสนน้ำใสจริงๆ <laughs> ตื่นเต้นเนี่ยนะตื่นเต้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกินอาหารดีกว่าจริงๆจริงๆกะว่า จะรีวิว chariot นะครับ ร้านอาหาร chariot แต่ว่า มาเห็น น้ำทะเลที่บางแสนโอ้แบบโอ้เจ๋งดีว่ะนะ สวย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  ว้า สุดยอด สุดยอดจริงสุดยอดจริงไปขึ้นดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปก่อนก็ได้
มาแล้ว chariot ยำผักบุ้งกรอบ เหมือนยำผักบุ้งกรอบ น้ำมันไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
ก็เขาใส่พริกเผา
หรอ
เขาว่าชอบแบบนี้เขาไม่ชอบกินน้ำ
อืม หอยจอตัวโตมาก อ๋อมีฟองเต้าหู้ด้วยนี่ใช่ไหม
หอยจอก็ต้องฟองเต้าหู้อยู่แล้ว
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ว่ามี แต่ที่โดดเด่นคืออันนี้ครับ
หอยอยู่ตรงนี้นะหอยออก
ช่างมัน นี่ปลาหมึกสดๆโตๆโอ้โหแบบสุดยอดมากนี่คือแกงเผ็ดหมึกย่าง
ช้อนเลย
เห็นไหม จริงๆสั่งมาอีกอันนึงคือทอดมันกุ้งไม่ต้องถ่ายแล้วกินแล้ว
มันปู
กินดีกว่าไปละ นี่คือทอดมันปูเหรอ
จ้ะ
ทอดมันปู จะมีปูเยอะแค่ไหนนะ
ตักเลย
ดูเลยแล้วกัน
ไหน
นี่ ก็เป็นปู
ก็เยอะเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่นะเนี่ย เนาะ ก็ทุกอนูของทอดมันเลยแหละ รสชาติปูอะ รสชาติปูเลย เจ๋งว่ะ ห้อยจ้อ
ที่ไหนเขาจะทำสวยละเพ
ห้อยจ้อนะครับห้อยจ้อปู นะ เฮ้ย กินต่อดีกว่า